มีคนถามว่า ทำไมจะต้องทำอย่างนี้ ผมคิดว่าสิ่งที่ผมตัดสินใจทำนั้นก็เพราะว่าอาจารย์ธวัชชัย จู่ๆก็แวะมาที่ออฟฟิศ แล้วก็มาเล่าเรื่องข้อเท็จจริงให้ฟังทางหลักวิทยาศาสตร์ อาจารย์ธวัชชัยสู้มาตั้งไม่รู้กี่ปีแล้วรวมทั้งคุณอัจฉริยะด้วย แต่อาจจะเป็นเพราะว่า แรงไม่พอก็เลยมาพึ่งแรงผม เรื่องของแตงโมก็ไม่ได้ต่างกับเรื่องของทนายตั้ม ทนายตั้มนี่คือ คุณอ้อย จตุพร ถูกฉ้อโกงไป แล้วก็มาแจ้งความที่สน.ปากช่อง ก็กลัวว่าจะโดนทนายตั้มใช้อำนาจอิทธิพลต่างๆก็ให้คนมาหาผมให้ผมช่วย แล้วก็ ช่วยมาตลอดจนกระทั่งวันนี้และที่ผมช่วยคุณอ้อยก็ด้วยเหตุผลข้อเดียว ผมต้องการให้คุณอ้อยได้รับความยุติธรรม จากกระบวนการยุติธรรม กระบวนการยุติธรรมเราเนี่ย ฟังดูชื่อเสียงก็ดูมี ความหนักแน่น แต่ว่าในช่วงของความหนักแน่นนั้นมันมีช่องโหว่อยู่มาก ที่สำคัญคือข้าราชการโดยเฉพาะยิ่งตำรวจ หรืออัยการ ชอบใช้ช่องโหว่นี้มาเอารัดเอาเปรียบ <coughs> ประชาชนทั่วไป นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เผอิญผมเป็นคนที่ สื่อมวลชนรุ่นหลังๆอาจจะไม่รู้จักเท่าไหร่นักเพราะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลาน ผมเป็นคนบ้าระห่ำ นะฮะ แล้วผมเป็นโรคความดันทุรัง และผมเป็นโรคที่ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น เพราะผมคิดว่าความกลัวเนี่ยคือความเสื่อม จริงๆความกลัวความเสื่อม ก็เพราะว่าประเทศไทยมีคนกลัวมากจนเกินไป ไม่กล้าออกมาพูดความจริง ผมก็เลยชมเชยตัดสินใจ บอกอาจารย์ปานเทพอาจารย์ปานเทพเพิ่งจัดการเรื่องคุณอ้อยจบไปเรียบร้อย คุณอ้อยนี่ปรากฏว่าเรื่องตอนนี้ กำลังจะไปอัยการแล้วอัยการสูงสุด บอกมาแล้วว่าจะสั่งฟ้องแน่นอน ทนายตั้มจะต้องขึ้นศาล นะฮะ4 คดี แล้วค่อยดูตามผลอีกต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์ปานเทพทำคุณอัจฉริยะทำแล้วก็ คุณ อาจารย์ธวัชชัยทำนั้น ผมรับทราบผมรับรู้และผมเกี่ยวข้องทุกเรื่อง ผมไม่ได้ปลีกตัวหนีเพราะว่าเรื่องบางเรื่อง ผมทำตัวเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ข้างหลังแต่ว่า ถ้าเมื่อใดพวกเขาเนี่ย มีภัยเมื่อไหร่ผมจะออกไปข้างนอกแล้วไปสู้ให้ คุณณวัฒน์เป็นคนที่ กล้าได้กล้าเสีย กึ่งนิสัยคล้ายๆผมคือบ้าระห่ำเหมือนกัน แต่เป็นคนที่ ชอบเดิมพัน แต่สิ่งที่เขาเดิมพันคือเดิมพันในความถูกต้อง ถ้าเขาชนะเดิมพัน เขาก็ได้ชื่อเสียงถ้าแพ้เดิมพันเขาไม่แคร์ เพราะผมเชื่อว่าเขาเชื่อในสิ่งที่เขาทำอยู่ ส่วนน้องๆ6คนนั้นเนี่ย เป็นคนสวยทุกคน แต่ไม่ได้สวยอย่างเดียว ไม่ต้องไหว้บ่อยนักไม่รู้ เป็นคนมีจิตใจงาม ความสวยเนี่ย ร่วงโรยแล้วก็ ร่วงรามาได้ แต่ถ้าความมีจิตใจงามแล้วเนี่ยมันไม่ร่วงโรย ความสวยวันหนึ่งข้างหน้าก็หายไป แต่ถ้าจิตใจงามยังอยู่เนี่ย มันจะทำให้ตัวเองสวย ตลอดไปยิ่งทั้งสวยทั้งจิตใจงาม ผมก็เลยคิดว่าผมควรจะเลี้ยงข้าวสักมือหนึ่ง ซึ่งตอบแทนความเสียสละเขาที่ทำให้กับสังคมไทย คนพวกนี้ไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้น เขาเห็นว่าความยุติธรรมมันหายไป มันหายไป การตายของน้องแตงโมนั้นมันมีพิรุธมากมาย เป็นพิรุธซึ่งตอบไม่ได้ด้วย แม้กระทั่งที่ผมดีใจคือพวกนี้เขาจำลองเหตุการณ์ ตามคำให้การของคนบนเรือ แล้วเขาไม่ได้ฉีกนอกเหนือจากการคำให้การ เมื่อเขาจำลองไปแล้วว่าอ้าว มันไม่ได้เป็นไปตามเหตุการณ์ ที่ตำรวจสรุปหรือพวกเขาสรุปกัน ไม่ได้เป็นไป ที่สำคัญคืออาจารย์หมอธวัชชัย ถูกเรียกตัวให้เป็นพยาน เอาหลักฐานทางนิตยศาสตร์ไป แต่ปรากฏว่าโดนนายเดชาตัดอาจารย์ธวัชชัยออกเพราะว่าทำไมเพราะว่าถ้าอาจารย์ธวัชชัยขึ้นให้การแล้ว มันจะทำให้ข้อตกลงภายใน ระหว่างโจทก์จำเลยจะตกลงด้วยเรื่องอะไรผลประโยชน์อะไรผมไม่รับทราบ จะทำให้คดีมันปวด นี่คือคำพูดของนายเดชา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย พิรุธมันมีเยอะแยะไปหมด นะพิรุธที่สำคัญที่สุดที่ผมเป็นคนพูดคนแรกกับอาจารย์ปานเทพ ผมบอกคดีคนตกน้ำเนี่ยต้องให้คนระดับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขมาแจ้งความมาคุมคดีเลยนะ มันออกจะผิดปกติมาก และเพื่อ อะไรก็ตามเนี่ย มันปฏิเสธวิทยาศาสตร์ไม่ได้ งั้นคนพวกนี้ใช้หลักวิทยาศาสตร์แล้วใช้ความจริงมาพิสูจน์ นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเขาทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ย เขาทำเพื่อให้เกิดความจริงขึ้นมา เอาละเขาอาจจะมีจิตใจสงสารน้องแตงโม แต่ถ้าเขาทำแล้วหลักการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์หลายอย่างแล้วมันพิสูจน์ว่า น้องแตงโมตกน้ำตาย ก็จบ ก็ตกน้ำตาย แต่เผอิญความจริงมันพิสูจน์ออกมาชัดเจนว่าน้องแตงโมไม่ได้ตกน้ำตาย บาดแผลที่เกิดขึ้นก็ไม่ใช่ถูกใบพัด มันถูกอาวุธมีคม ผมก็ถามว่าในฐานะที่ประชาชนทั่วๆไปที่รักความเป็นธรรมเนี่ย เขาก็ทนไม่ได้กับเรื่องนี้ นะฮะยิ่งผมเป็นสื่อมวลชนที่ตามหาความจริงมาตลอดชีวิตผมเนี่ยผมก็ทนไม่ได้ คุณณวัฒน์เป็นคนที่รักความเป็นธรรมก็ทนไม่ได้ น้องๆเขารู้เหตุการณ์ที่ต้องมาทำให้น้องแตงโมเรื่องนี้นี้เขาก็จิตใจงามก็ทนไม่ได้ เขาก็ขอเข้ามาร่วมโดยที่ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นรวมทั้งครูนิตาด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะเป็นอะไรก็ตาม เราได้ทำดีที่สุดแล้ว และเราก็ต่อสู้ตอนนี้ยังไม่จบ เราก็จะรอเหตุการณ์ต่อไปว่าที่ DSI ไปถึงแล้วเนี่ย DSI สรุปแล้วจะมีปฏิกิริยายังไงแต่ที่แน่นอนที่สุด สิ่งที่เกิดขึ้นณวันนี้จากการทำงานของอาจารย์ปานเทพคุณณวัฒน์อาจารย์ธวัชชัยคุณอัจฉริยะและน้องๆเนี่ย มันได้สร้างกระแส 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของคนในโซเชียลเชื่อแล้วว่าน้องแตงโมไม่ได้ตายเพราะตกน้ำ ถึงแม้เขาจะแพ้ในทางกฎหมาย เพราะมันทางตัน นะแต่ในทางจิตวิญญาณในทางคุณงามความดีพวกนี้ชนะไปแล้ว พวกนี้ชนะไปแล้ว นะฮะ ศาลไม่มีทางเลือกเพราะว่าศาลจะต้องพิจารณาคดีไปตามหลักฐานที่เขาเสนอไป ก็หลักฐานมันฮั้วกันแล้วเสนอไปอย่างนี้ศาลไม่มีทางเลือกศาลก็ต้องพิจารณาหลักฐานแล้วศาลค่อยตัดสินใจทีนึง แต่ก็ต้องตั้งอยู่บนหลักฐานนั้น เพียงแต่ว่าหลักฐานใหม่นี้ที่เรามีอยู่เนี่ย เราจะต้องหาช่องทาง หรือฟื้นคดีอาจจะไปในอีกมิติหนึ่งก็ได้ อีกมิติหนึ่งเลย ซึ่ง คุณอัจฉริยะก็ดำเนินการอีกมิติคือดำเนินการให้ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐ มาตรา 157 ที่ประพฤติปฏิบัติไม่ชอบ
มาตรา 200มาตรา200ด้วย
นะฮะ มาตรา 200 ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือสิ่งที่บุญนี้ทำนะฮะ ผมธรรมดาแล้วผมไม่ค่อยจะอยากให้สัมภาษณ์เท่าไหร่พวกคุณก็รู้พวกคุณก็ พยายามหลายครั้งหลายเรื่องแต่ผมจะเป็นคนที่ถ้าผมไม่พูดก็ไม่พูดถ้าผมพูดแล้ว ผมก็พูดสุดซอย นะฮะผมต้องการที่จะแนะนำ และขอบคุณคุณณวัฒน์ ขอบคุณอาจารย์ปานเทพขอบคุณคุณอัจฉริยะขอบคุณอาจารย์ธวัชชัยขอบคุณ ทุกคนรวมทั้งขอบคุณ น้องๆที่เป็นมิสแกรนด์แล้วก็รวมทั้งครูนิตาด้วย ก็ขอบคุณในจิตใจที่ดีงาม และเป็นคนที่รักความเป็นธรรมนะครับ ก็วันนี้ก็ผมก็พูดแค่นี้ผมอยากจะให้อาจารย์ปานเทพพูดสักนิดหนึ่งแล้วก็
ครับ
คุณณวัฒน์พูดสักนิดหนึ่งคุณณวัฒน์เชิญก่อนแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว
พี่ณวัฒน์พูดก่อน ครับ
พวกคุณเคยไปดูรายการความจริงมีหนึ่งเดียวที่หอประชุมธรรมศาสตร์หรือเปล่ามีใครเคยดูบ้าง ไม่มีใช่ไหม
ครับ
ผมเตรียมข้าวกล่องที่อร่อยที่สุดให้พวกคุณเรียบร้อยแล้ว อยู่ข้างนอกนะฮะเดี๋ยวจะหาว่ามาที่บ้านพระอาทิตย์แล้วไม่ได้รับการเลี้ยงดูปูเสื่อเชิญนะคุณณวัฒน์
นะฮะก่อนอื่นนะครับ พูดเรื่องส่วนตัวก่อน นั่งอยู่ตรงนี้ยังขนลุกไม่หาย เพราะว่า ตลอดชีวิต ตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่แบบไม่มีจะกินตั้งแต่เป็นเด็กวัดตั้งต่อสู้มาเรื่อยๆก็สนุกกับการต่อสู้อย่างที่พี่สนธิบอก นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้แบบสมบูรณ์ 100% คือการ รู้จักพี่ ที่เป็นตัวตนที่แท้จริงผมต้องขอบคุณมาก
นะครับ
ครับ ซึ่ง มันยากมากที่เราจะรู้จักใครในทุกมิติ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยทำไมผมมานั่งอยู่ตรงนี้ ผมก็ใช้หลักวิเคราะห์และหลักการทำงาน คนเราไม่ได้มีสิ่งใดที่ถูกที่สุดในชีวิตและผิดที่สุดในชีวิต ขึ้นกับ ฤดูกาลเหตุการณ์หรือองค์ประกอบ วันนี้ต้องขอบคุณจริงๆว่าการมาที่นี่เมื่อกี้ไปไหว้พระแล้ว แล้วพี่สนธิก็ได้กอดแล้ว มันเป็นแรงบันดาลใจว่าพวกเราจะทำเจตนารมณ์ต่อไป ไม่ว่าเรื่องแตงโมเป็นเรื่องหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอื่นๆอีกกี่เรื่อง ถ้าบ้านพระอาทิตย์ต้องการที่จะ ให้เราเป็นส่วนหนึ่ง ในการยื้อยุดฉุดกระชากความยุติธรรมหรือความจริง ต้องยอมรับนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ไหนแต่ไรมาประเทศไทยเป็นประเทศที่คอร์รัปชัน เป็นประเทศที่ใช้เส้นสายตำแหน่ง เป็นประเทศที่ใช้เงิน <coughs> เราถึงเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนา หลายครั้งในชีวิตผม เกิดอุปสรรคในการทำงานบางที ผมก็โกรธมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่เก็บความโกรธเอาไว้ <coughs> เช่นไปนั่งรอระบบข้าราชการทีนึงเป็นวัน ไม่ยัดใต้โต๊ะก็ทำไม่ได้ไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้ ถูกการละทิ้งเพิกเฉยแม้กระทั่งช่วงโควิด นะผมออกมาดิ้นจนผมต้องเข้า ICU 27 วันผมก็ยังต้องถูกรัฐมนตรีฟ้องอีกอะไรอีกวุ่นวายไปหมด ต่างๆนานาผมแค่โปรเทคในความเป็นมนุษย์ของผม ที่ผมพึงควรจะได้ วัคซีนสักนิดหนึ่งผมก็ไม่ได้ผมต้องไปซื้อวัคซีนจากเมืองนอกมาเอง และซื้อเผื่อพนักงานบริษัท300กว่าโดสจ่ายเงินไป 200,000 มีใบเสร็จเป็นการ เสียภาษีที่ไม่ได้อะไรกลับมาเลยรวมถึงลูกน้องผมด้วยคือผมต่อสู้ทุกมิติเรื่องของคุณแตงโมเนี่ย รู้จักกันมาก่อนน้องไปดูมิสแกรนด์เกือบทุกครั้ง final ก่อนเสียครั้งสุดท้ายก็ไป ก็เลยเห็นภาพแห่งความสุขอยู่ในแก๊งเดียวกันทั้งหมด อาจจะใกล้ชิดบ้างไม่ใกล้ชิดบ้างแก๊งพี่เอแก๊งแอนนาทีวีพูทุกอย่างนะฮะเราก็อยู่รวมกันเราไม่เชื่อตั้งแต่แรกครับว่าเป็นอุบัติเหตุ คุณแอนนาที่ตอนนี้อยู่ในเรือนจำด้วยคดีอื่น คุยกันไปคุยกันมาแอนนาบอกว่าพี่ณวัฒน์หนูต้องหยุดพูดละ มีคนผู้ใหญ่สั่งให้หนูหยุดถ้าหนูไม่หยุดเองเขาจะทำให้คนมาทำให้หนูหยุด ก็เลยมีความรู้ทุกคนต้องหยุดโมอามีนาทุกคนต้องหยุดหมด เราก็คิดว่าเป็นเรื่องของคุณแม่และครอบครัวละมันเป็นอุบัติเหตุ แรงบันดาลใจอีกครั้งหนึ่งซึ่งผมมีแรงบันดาลใจมาตรงที่ว่า ตำรวจ21คน ฟ้องคุณอัจฉริยะแล้วยกฟ้อง อันเนี้ยมันสอดคล้องกับสิ่งที่มันไม่แฟร์ในสังคมเกินไปตำรวจอะไรจะว่างจัด นะฮะจะมาฟ้องอะไรกันเยอะแยะกับทนายที่เขาออกความเห็นโต้แย้งว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือน่าจะเป็นฆาตกรรม ผมว่าทุกคนมีสิทธิ์และคำ พิพากษาจากศาลก็ชัดเจนแล้วว่า ไม่มีความผิดเนื่องจากสุจริตและ คิดว่าสิ่งที่พูดนั้นมีส่วนเป็นไปได้ ผมสรุปสั้นๆมันก็เลยกลายเป็นการเปิดประเด็นจากอาจารย์มาก่อนจริงๆผมไม่ใช่คนสำคัญนะผมมาเติมเต็มเพราะผมเห็น3คนนี้เขาบู๊กันมานานแล้วผมก็เลยบอกว่า รู้สึกว่าถ้าเราไม่เอาโซเชียลป่าล้อมเมืองเนี่ยถ้าทางจะไปช้าก็เลยเป็นแรงบันดาลใจจุดพลุมาว่าอ่ะ น้องๆเนี่ยพอมีแสงแล้วพวกเราเล่นโซเชียลกันเก่งทุกคนมิสแกรนด์ชอบมากในทุกรูปแบบมิติของโซเชียลเราชอบค้น นะฮะเราเป็นพวก AI บ้าๆบอๆเราก็เลยมาร่วมโปรเจกต์นี้ ต้อง ขอบคุณพี่สนธิจริงๆที่ เปรียบเสมือนมีสถาบันเล็กๆที่ดัน จะเรียกว่าดันทุลังหรือดันความถูกต้องก็ได้เพราะบางทีผมเองก็เคยตั้งคำถามกับลูกน้องว่าเฮ้ยพี่สนธิเนี่ยเขาพูดทุกคำเนี่ย เราพูดไม่ได้หรอกเป็นไปไม่ได้เลยถูกฟ้องทุกวันแน่นอนเพราะว่ามันเป็นการพูดที่แบบสุดซอยแล้ว มีระบุชื่อระบุทุกอย่างชัดเจนคือเราพูดไม่ได้แม้กระทั่งเราไปจำลอง นะฮะ ทนายตุ๋ย นะฮะก็บอกว่าเดี๋ยวจะจับพวกเราไปให้หมด เราก็ ที่บริษัทก็ถามว่าจะถูกจับจริงไหมบอกว่า ยินดีให้จับยินดีให้ฟ้องเอาเลยครับเพราะว่าเรามาถึงตรงนี้แล้วถ้าคุณชนะคุณก็เอาเราเข้าคุกตามที่คุณอยากได้แต่ถ้าเราแพ้เราฟ้องกลับถ้าเราชนะเราฟ้องกลับนะ แต่ถามนิดนึงว่าเราวิพากษ์โดยสุจริตไหม เราไม่ได้บอกให้คุณไปหยุดคดีเก่า คดีเก่าอุบัติเหตุคุณดำเนินการต่อไปจะจบสิ้นแล้วเราไม่ละเมิดศาลเลยเป็นความเหมาะสมของศาลแต่เรามีหลักฐานที่เหล่าบรรดาที่ มีเอกสารมีรูปภาพมีบทวิเคราะห์มีนิติมีทุกอย่างทางวิทยาศาสตร์มันไม่ได้เข้าไปในสำนวนเราก็เลยอยากเปิดคดีใหม่แค่นี้เอง นะครับผมให้คำสัญญาว่า เรื่องของแตงโมเนี่ยเราจะไม่หยุดนะครับ เราจะไม่เป็นคลื่นกระทบฝั่งเด็ดขาด เพราะว่าไม่ว่าในอนาคตอันใกล้มันจะมีเรื่องอื่น ยังจะมีคดีอื่นมันจะมีการเมืองมันจะมีอะไรออกมาที่ทำให้มีกระแสมากขึ้นต้องฝากคนไทยว่าคนไทยอ่ะจุดอ่อนก็คือ2จุดที่พี่สนธิบอกว่าคือกลัว แล้วก็ความจำสั้น คือ คิดตามแป๊บเดียวแล้วก็เลิกคิดแล้วก็ไปคิดเรื่องอื่นเพราะฉะนั้นอยากให้อยู่กับเรื่องนี้จนจบแล้วเราจะดันทุกมิติ นะครับการดันตามหลังไม่ได้หมายความว่าไม่กลัวใครนะครับ แต่หมายความว่าต้องการยืนยันว่า กฎหมาย ถ้าจะเอาเปรียบกันเนี่ย ควรจะลดการเอาเปรียบลงบ้างมันไม่มีวันหรอกครับที่จะ ไม่มีการเอาเปรียบกันผมรู้ นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เทียบเคียงว่าเหมือนกับ เครื่องดื่มบำรุงกำลังหรือคุณบรรยินผมก็ต้องศึกษาหมด ตอนแรกก็เป็นอุบัติเหตุสุดท้ายก็เป็นฆาตกรรม นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะนี้มันมีการยื้อยุดฉุดกระชากเวลาเหมือนกับที่เรือลำนี้ต้องเอาไปล้างแล้วก็ใช้เวลาในการยื้อเวลาแรกๆถึง2วันเพื่อในการเซตฉากเซตเรื่องก็อยากวิงวอนว่า ฝากให้คนไทยทั้งประเทศ เปรียบเสมือน เจ้าทุกข์ช่วยติดตามข่าวช่วยออกความเห็นช่วยแชร์และช่วยเป็นบังเกอร์ให้กับ นะฮะความถูกต้อง นะฮะต่อไปจนจบเรื่องนี้ขอบคุณครับ
ก่อนให้อาจารย์ปานเทพพูดผมจะก็เล่านิดหนึ่งทำไมผมถึงผูกพันกับแตงโม ไม่มีใครรู้ โสพลพ่อเขาเนี่ยลูกน้องเก่า ผมเคยตั้งพ่อเขาเป็นผู้จัดการโรงพิมพ์ตะวันออกที่หลักสี่ ผมเวลาไปดูงานที่โรงพิมพ์เนี่ยพ่อเข้ามารับ ผมแล้วก็ชี้แจงเรื่องนู้นเรื่องนี้แตงโมเนี่ยตัว เล็กๆวิ่งเข้ามาจะเกาะแข้งเกาะขา ทักทายว่าลุง แตงโม จะเต้นอะไรให้ดูไหมแตงโมฝึกมาแล้วก็เต้นให้ผมน่ารักมาก ผูกพันกับเขาตั้งแต่เขาเด็ก จนพอเขาโตขึ้นมาแล้วเราก็ต่างแยกจากกัน นะเขาก็ไปมีชื่อเสียงโด่งดังไป แต่ความที่เคยเห็นมาตั้งแต่เด็ก นะฮะ 7-8 ขวบ10 กว่าขวบเนี่ย มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เขาเหมือนหลานเรา แล้ว เราต้องเรียกหาความยุติธรรมให้เขาหน่อย นะทุกวันนี้สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิทุกเช้า พอตอนจบแผ่เมตตา ก็แผ่ให้ลิสต์รายชื่อคนเยอะแยะหมดก็มีน้องแตงโมนิดาที่แผ่เมตตาให้ด้วยนะครับ ก็ให้เข้าใจด้วยนะว่าผมรู้จักเขามาตั้งแต่เขาเด็กเล็กอยู่พ่อเขาเคยทำงานกับผมมันก็เลยผูกพันชนีเชิญอาจารย์ปานเทพ
เดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งตรงกลางผมที่นั่งนิดนึงนะครับตรงผมอยากเห็นภาพประวัติศาสตร์และข้างๆผมขออนุญาต แล้วอยากให้น้องๆขยับเข้ามาเลยครับ ผมอยากจะ
อะไรฮะ
ขออนุญาตนี้นะครับว่า ผมมาทำเรื่องนี้เนี่ย ก็ มาจากเริ่มจากคดีทนายตั้มนะครับกับคุณอ้อย แล้วก็ปรากฏว่า เมื่อเวลาหลังจากคดีทนายตั้มจบ นะครับคือจบเนี่ยจบนอกศาลคือเราอาจจะทำทุกอย่างจนกระทั่งคดีมันคืบหน้าแล้วนะครับ คุณสนธิก็มอบหมายให้ผมเนี่ยมาทำเรื่อง คดีน้องแตงโมต่อไปนะครับจากคุณหมอธวัชชัยซึ่งนั่งอยู่ตรงนี้ซึ่งท่านทำมาหลายปีก่อนผมมากนะครับเพื่อให้เราผลักดันเราก็ผลักดันในรูปแบบของสื่อที่เราคิดว่า จะทำให้เรื่องที่สลับซับซ้อนเนี่ยให้ประชาชนเข้าใจมากขึ้น คุณอัจฉริยะมาบอกว่าจะจำลองสถานการณ์เพราะว่าตัว คุณอัจฉริยะมีนัดศาลวันนี้ ท่านก็เลยต้องรีบทำ วันที่16มกราคมเพราะไม่รู้ว่าจุดจบศาลท่านจะไต่สวนแล้วจะมีผลทำให้คุณอัจฉริยะต้องติดคุกหรือเปล่า ท่านจึงบอกว่าเลื่อนไม่ได้ครับ จึงต้องรีบจัด เมื่อจะรีบจัดแล้วผมก็บอกว่างั้นผมขอสักหนึ่งข้อ ว่าขอเป็นผู้หญิงแต่งตัวเหมือนคุณแตงโม เราก็ประกาศรับอาสาสมัคร คุณอัจฉริยะบอกว่ามันจะมีคนมาสมัครเหรอ ที่จะมีคนตกน้ำเนี่ย เอาคนที่เป็นมีประสบการณ์ นักกีฬาจากกรมพละดีไหม คงไม่มีใครกล้ามาสมัครหรอกคิดอย่างนั้นนะครับ ถ้าจำกันได้เนี่ยวันแรกที่ผมเริ่มมาแถลงข่าวปรากฏมีคนมาสมัคร2คนแรกคนแรกเป็นสาวประเภท2คนที่2เป็นพยาบาล คุณอัจฉริยะตื่นเต้นมากนะครับรีบไปแถลงข่าวเลยว่าพวกเราได้อาสาสมัครเรียบร้อยแล้วผมก็บอกว่าพี่อัจฉริยะครับ เราต้องการการมีส่วนร่วมและผมเชื่อว่ากระแสสังคมเนี่ย มันจะกระเพื่อมถ้าเรามีส่วนร่วมของประชาชนมากกว่านี้ ผมก็เลยแก้ในการแถลงข่าวว่ามีคนมาสมัครแล้วแต่ยังไม่ยุติเพราะเราจะหาตัวเลือกที่ดีที่สุด ผมก็ประหลาดใจมากเพราะคุณณวัฒน์ประกาศใน Facebook ว่า เชิญให้ใครไปสมัครก็ได้ไม่ได้บังคับเลยนะครับใครก็ได้ที่คิดว่าจะเป็นอาสาสมัครน้องแตงโม ก็ไม่คาดคิดนะครับว่าจะมี มาอาสาสมัครเยอะมากที่เป็นมิสแกรนด์ครูริต้าด้วยนะครับเรารู้สึกดีใจมากเพราะว่าการที่มีคนมาสมัครเยอะแสดงให้เห็นว่าผู้หญิงกำลังเรียกร้อง ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของความเป็นผู้หญิงที่คิดว่า มันไม่ยุติธรรมสำหรับเธอ และก็ทุกคนที่เราเลือกมาเนี่ย เราเลือกจาก ความรู้สึกข้างในครับ และผมก็รู้สึกว่าการที่คนเหล่านี้เวลาตอบคำถามผ่านสื่อเขาตอบได้เหมือนที่ผมตอบและบางทีตอบได้ดีกว่าที่ผมคิดเอาไว้ด้วยซ้ำไปนะครับ รู้สึกภูมิใจว่าได้ทำงานและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทำงานกับคนเหล่านี้ แต่ภาพเมื่อสักครู่เนี่ยเมื่อข้างบนเนี่ยนะครับ ผมดีใจมากว่า พี่ณวัฒน์มาหาคุณสนธิ วันนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าผมไม่คาดคิด ว่าวันหนึ่งคนสองคนนะครับ ที่ทำงานสำคัญ ทำงานยิ่งใหญ่เป็นคนตรงไปตรงมานะครับ จะได้มาจับมือกัน และแต่ผมเชื่อว่าสื่อมวลชนยังไม่ได้เห็นภาพนี้ผม
อืม
ดีใจมากแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากที่ทำงานกับ พี่ทั้งสองคนนี้นะครับ ว่าเป็นคนที่ทำงานโดยมุ่งหวังความจริงให้มีหนึ่งเดียวความจริงต้องปรากฏและมีความกล้าหาญมาก ไม่มีอะไรอย่างอื่นเลยนะครับนอกจากรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งและอยากให้สื่อมวลชนเห็นภาพนี้ครับ
ฮะ
คือภาพคนทั้งสองคนเขาจับมือกัน เป็นภาพที่ผมภูมิใจมากครับได้มาทำงานร่วมกับทั้งสองท่านเชิญครับ
ผม
ให้
พี่ต้องหลบแล้วนะครับ
ผม
จับอย่างเดียวไม่ได้
ยืนก่อเขาแล้วกัน มามองกล้องนะ ขอบคุณมากครับ